สามเทคนิคที่จะทำให้เขาอะค่ะชอบคุณนะคะ อย่างแรกค่ะ คือรอยยิ้มค่ะ รอยยิ้มเนี่ยคือสิ่งมหัศจรรย์นะคะ คือสิ่งที่จะทำให้เราอะค่ะ ให้ได้โดยที่เราไม่ต้องจ่ายเงินอะไรเลยค่ะ และคนที่เห็นรอยยิ้มจากเรานะคะ เขาก็จะมีความสุขนะคะ เขาจะมีความรู้สึกสบายใจนะคะ และอย่างที่สองค่ะ คือคุณนะคะจะต้องเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ ฟังในสิ่งที่เขาพูด ฟังว่าเขาต้องการอะไร และฟังว่าสิ่งที่เขาพูดอ่ะมันหมายถึงอะไรนะคะ และต้องตั้งใจฟังด้วยนะคะ และสิ่งที่สามค่ะ อันนี้เป็นทริคนะคะ ที่ Lady Ju ใช้บ่อยมากนะคะ และมันได้ผล คือหาจุดเชื่อมที่เหมือนกันค่ะ จุดเชื่อมที่เหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นคนจังหวัดเดียวกัน เป็นคนประเทศเดียวกัน หรือเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์เหมือนกัน เป็นคนที่ชอบอะไรเหมือนกันในงานอดิเรกบางอย่าง หรือกีฬาบางอย่าง หรือชอบอ่านหนังสือประเภทเดียวกันค่ะ หาจุดเชื่อมตรงนี้ค่ะ เราจะได้รู้จากการที่เราฟังเขาและเราตั้งคำถามนะคะ อันเนี้ยคุณรู้ไหมว่าการที่เราหาจุดเชื่อมที่เหมือนกัน เขาจะรู้สึกว่าเราอะค่ะเป็นพวกเดียวกับเขาและเขาก็ในเมื่อเขาชอบในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ เราก็เป็นผู้ฟังที่ดี และเราก็รู้สึกกับการที่จะสนุกสนานไปกับสิ่งที่เขากำลังพูดถึงนะคะ อันนี้คือเทคนิคค่ะ และคุณรู้ไหม ถ้าคุณสามารถเข้าใจสิ่งเหล่านี้ เขาอะค่ะ จะรู้สึกเปิดใจ และเขาก็อยากที่จะ พูดคุยกับคุณอีก อยากที่จะเจอคุณมากอีกนะคะ อันนี้คือทริคที่ Lady Ju เอามาฝากไว้นะคะ ถ้าใครเอาไปใช้และได้ผลก็ลองมาคอมเมนต์นะคะ โอเคนะคะ แล้วก็อวยพรนะคะสำหรับคนที่กำลังดึงดูดกำลังที่จะหาคู่กำลังที่รอคอยรักแท้นะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ ดึงดูดรักแท้ ดึงดูดรักที่ใช่ ดึงดูดรักที่ตัวเองปรารถนานะคะ